สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งอลังการไหมครับ รถแต่งคันนี้ก็จะเป็นทรงเหมือนกับรถใช้งาน แต่ว่าเป็นรถใช้งานไปทางไฮโซแล้วกัน ก็ลองดูชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งก็ค่อนข้างหนักเลยสำหรับคันนี้ ก็จะเป็นชุดเหล็กของ Hamer นะครับ เน้นๆก็จะอยู่ที่ด้านหน้าเป็นกันชนหน้าเหล็ก แล้วก็ตัวนี้จะบอกไว้เลยว่ามี part ที่เป็นของแต่งอะไหล่แท้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากแต่งแบบคันนี้กุ้งออกตัวไว้ก่อนนะ แต่งให้ได้นะครับ แต่ลูกค้าต้องออกตังเองนะ เพราะว่าแถมไม่ไหวจริงๆสำหรับเซตนี้นะครับ ชุดแต่งเนี่ยก็จะมีเน้นๆเลยนะครับ ถ้าเรามองจากด้านหน้าเห็นไหมฮะตัวนี้ กระจังหน้าอันนี้เป็นกระจังหน้าแท้เลยนะครับ กระจังหน้า Raptor แท้ๆเบิกศูนย์นะฮะ ตัวนี้ชิ้นนึงก็ประมาณ สองหมื่น ได้แล้ว อันนี้แถมไม่ไหวแล้ว แค่ชิ้นเดียวก็งบหมดแล้วครับสำหรับตัวชุดแต่งคันนี้ก็นี่เลย ถ้าเกิดลูกค้าอยากแต่งแบบนี้ก็อย่างที่บอกครับ เริ่มกระจังหน้าเน้นๆเลยครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ก็อยากได้ของแท้ อยากได้เป็นตัวของ Raptor เหมือนเลยเป๊ะเลยนะครับ ก็อันนี้กุ้งจัดให้เลย ด้านหน้าเป็นกระจังหน้า ฟอร์ด นะครับ อันนี้เป็นฟอนต์เหมือนกับตัวรุ่นพี่เลยเพราะว่าเบิกศูนย์นั่นเอง แล้วก็อะไหล่ส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเบิกศูนย์หมดเลยนะ เบิกศูนย์มีอะไรบ้างอีก เดี๋ยวให้ดูแก้มข้างเห็นไหม แก้มข้างนะครับ ตรงนี้มันนูนขึ้นเหมือนกับตัวของ Raptor ใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าก็เป็นแก้มข้าง Raptor ครับ เบิกศูนย์นะครับ แล้วก็ทำสีนะครับสำหรับแก้มข้างตัวนี้ ตัวนี้ที่อยู่กันชนด้านล่างตรงนี้ก็เบิกศูนย์เป็น part ใหม่นะครับ ต้องเบิกศูนย์นะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างนี่ใส่เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างสวยนะ เพราะว่าซีรีส์ของ Hamer เนี่ยมันจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวซีรีส์กันชนด้านหน้านะครับเนี่ย ด้านหน้าเลยดูลงตัวเหมือนกับตัวของ Raptor แท้ๆเลย แต่ก็เฉพาะด้านหน้านี่ก็มูลค่าของแต่งก็ค่อนข้างสูงแล้ว แล้วก็ด้านบนสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้เป็นฝากระโปรงแท้ก็ระบุมาได้นะ เบิกศูนย์ได้เหมือนกันสำหรับฝากระโปรงนะครับ ถ้างบประมาณเราไปถึงชุดแต่งกุ้งก็แต่งให้ได้แน่นอน แต่คันนี้ชุดแต่งเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะ ใส่แค่ตัวสกู๊ปที่เป็นตัวสกู๊ปหลอกของตัวชุดแต่ง Raptor นั่นเองอยู่ข้างบน ฝากระโปรงอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนครับ ก็คือเป็น body เดิมของตัวรถ ลืมบอกอันนี้แต่งมาจากรุ่น XLS นะครับ เป็นกระบะแคปออโต้นะครับ ตัวนี้แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดนะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่มากับเกียร์ออโต้ หก สปีด แต่หล่อขนาดนี้นะครับ ก็ทรงประมาณนี้ใครอยากไปขนอะไรก็ได้นะครับ อยู่ที่เราเลยนะครับ ขนทุเรียนไหมหรือว่าขนอะไรไหมนะครับ ทรงแบบเรียกว่ารถคอกไฮโซละกันสำหรับตัวนี้อ่ะด้านหน้านะครับ ไฟเห็นไหมครับ ไฟตัวนี้อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้เบิกศูนย์เบิก part ศูนย์เราก็เบิกให้ได้สำหรับตัวชุดแต่งแต่อันเนี้ยเป็น part ตัวไฟแต่งนะ ไม่ได้เบิกศูนย์แต่ก็คือคล้ายๆกับตัวไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี นั่นแหละครับเนี่ยมีไฟวิ่งกลางวันแล้วก็มีไฟลูกแก้ว สอง จุดให้นะครับ ก็คือมีลูกแก้วบนลูกแก้วล่าง ลูกแก้วบนเป็นไฟสูง ลูกแก้วล่างเป็นไฟต่ำนั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อตัวนี้ใส่เป็นคิ้วล้อของ Raptor นะครับเป็นชุดแต่งนะตัวนี้ไม่ใช่คิ้วล้อเบิกศูนย์นะแต่ถ้าท่านใดงบถึงไปถึงอยากได้ของศูนย์ก็ระบุมาได้เดี๋ยวกุ้งดูราคาให้นะครับสำหรับตัวคิ้วล้ออันนี้เป็นคิ้วล้อที่แปลงใส่นะครับเป็นชุด Raptor เหมือนกับที่เราแต่งกันชุด Raptor นั่นเองนะครับดูด้านล่างกันต่อเนี่ยครับแม็กกับยางอันนี้เป็นขนาดใหญ่เลยนะแม็กกับยางเดิมเนี่ยจะเป็นยาง เอช ที นะเป็นยางดอกบางๆครับเน้นวิ่งทางดำเป็นหลักเนาะเป็นล้อสิบเจ็ดนิ้วแต่อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่เป็นยางแบบ เอ็ม ที นี่ mud terrain ดอกใหญ่ๆนะครับเป็นขนาดยี่สิบนิ้วด้วยนะครับเป็นใหญ่กว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็หน้ายางเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวหน้ายางของตัวรถนะครับหน้ายางนะครับจะเป็นขนาดสามศูนย์ห้าหน้ายางตรงนี้นะวัดจากจากจากด้านในยันด้านนอกนะครับแล้วก็ตัวแก้มยางตรงนี้นะครับเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นแม็กขนาดยี่สิบนิ้วนั่นเองออฟเซ็ตประมาณลบสิบแปดนะตัวนี้นะครับถ้าเราเลือกแม็กที่เป็นออฟเซ็ตลบเยอะๆเนี่ยแม็กมันก็จะยื่นออกมาเยอะนั่นเองแต่จริงๆอ่ะก็สวยแล้วประมาณนี้นะครับอันนี้ยกขึ้นประมาณหนึ่งนิ้วนะนะครับสำหรับตัวนี้ก็ ถ้าเปลี่ยนปีกนกไปด้วยก็ถือว่าจบเลยนะโดยอยู่ที่ว่างบการการแต่งหรือว่าอยู่ที่การตั้งงบในการออกรถของลูกค้าด้วยอย่างคันนี้ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเองสำหรับตัวปีกนกอ่ะก็คือเราก็จะใส่เป็นแบบแบบเดิมๆไปก่อนนะครับให้ดู feeling ก่อนว่าโอเคไหมถ้าเกิดลูกค้าไปขับแล้วไม่โอเคก็สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าเสริมอาจจะเป็นปีกนกหรือว่าทำช่วงล่างเสริมไปด้วยเลยก็ได้อันนี้อยู่ที่ลูกค้านะครับก็สไตล์การแต่งลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างที่บอกเนาะอ่ะนี่แก้มข้างนะครับแก้มข้างตัวนี้ก็เบิกศูนย์เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวแก้มเนี่ยเป็น body ด้านข้างแก้มตัวนี้คือเราเบิกศูนย์หมดตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวที่เบิกศูนย์เหมือนกันนะครับก็กระจกมองข้างเป็นขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี สังเกตง่ายนะครับก็คือตามรุ่นเขาเลยเนาะแล้วก็นี่ บันไดข้างเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้เป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer ก็คือถอดของเดิมออกแล้วก็ใส่บันไดข้างเหล็กเข้าไปเลยก็ใช้งานได้จริงกองหินกองฝุ่นได้ตรงนี้เป็นการลื่นแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างหยาบนิดนึงครับเหมือนกระดาษทรายถ้าเราขึ้นไม่ระวังอาจทำให้บาดเจ็บได้เพราะว่ามันเหมือนกับตัวกระดาษทรายอ่ะตรงนี้นะครับเป็นการลื่นนะแล้วก็ด้านข้างนะครับด้านหลังไม่ใช่ด้านข้างก็เป็นด้านหลังครับผมบนขอบกระบะอันนี้ใส่เป็นนะครับเป็นคอกของ Outlander เป็นคอกใหญ่แล้วก็ใช้งานได้จริงนะขนทุเรียนขนปาล์มขนได้หมดเลยนะนะครับสำหรับทรงประมาณนี้นะครับก็ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับเจ้าตัวคอกนะครับคิ้วล้อก็เหมือนกับตัวด้านหน้าเนาะเนี่ยเป็นคิ้วล้อของตัวชุดแต่ง Raptor นะครับตัวโมเดล XLS ก็อย่างที่บอกครับบันไดขึ้น ท้ายกระบะเนี่ยก็คือมีจากโรงงานอยู่แล้วนะครับอันนี้บันไดขึ้นท้ายกระบะก็คือใช้งานก็ประมาณนี้เหยียบแล้วก็ขึ้นได้เลยเพิ่มความสะดวกสบายนั่นเองแล้วก็ของแต่งที่อยู่ด้านท้ายนี่ด้านหน้าเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ด้านท้ายก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นั่นเองอย่างหนาเลยนะครับตัวนี้ไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้ๆแน่นอนแล้วก็มีห่วงลากสองจุดมาให้นะเป็นห่วงสีแดงตรงนี้ก็รองรับอุปกรณ์ที่เราจะติดตั้งเพิ่มเติมอาจจะเป็นชุดปากนกแก้วลากเรืออะไรต่างๆก็ทำได้หมดเลยอยู่ที่ลูกค้าต้องการเสริม option หรือว่าเพิ่ม option เข้าไปนะแล้วก็ตัวนี้ไฟถอยนะครับเพิ่มในส่วนของทัศนวิสัยเวลาเราถอยเนี่ยความสว่างก็คือจะมีไฟเพิ่มจากตรงนี้ขึ้นมาปกติมันอยู่ที่ไฟไฟที่อยู่ไฟท้ายเนาะแต่อันนี้ก็คือมีที่กันชนด้วยนะครับมีไฟถอยให้ด้วยแล้วก็ ด้านท้ายของฝากระบะติดตั้งครอบฝาท้ายกระบะไปด้วยนะนี่ อยากได้เป็นสีอื่นไหมก็คือระบุได้เป็นงานทำสีเนาะโมเดลของ XLS ก็จะมีกล้องซ่อนอยู่ในโลโก้อยู่แล้วนะมองภาพที่อยู่ด้านหลังได้แล้วก็อะคริลิกที่เป็นคำว่า Ranger ใส่เพิ่มเข้าไปดูลอยดูเด่นขึ้นเลยแล้วก็ของแต่งอีกอย่างหนึ่งไฟท้ายเห็นไหมครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบรมดำนะตัวนี้เปลี่ยนเพราะปกติ XLS เนี่ยไฟท้ายเดิมเนี่ยจะได้เป็นไฟท้ายแบบเขาเรียกว่าเป็น multi-reflector ไม่ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี อันนี้ก็คือเป็นไฟท้ายแบบแต่งนะครับเบ็ดเสร็จเลยนะครับคันนี้รถคอกแบบไฮโซหน่อยนะครับก็งบการแต่งคันนี้ก็กำไว้ประมาณสัก สองแสนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เพราะว่า part อะไรส่วนใหญ่ก็คือเป็น part ที่เบิกศูนย์หมดเลยนะครับก็อยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการชิ้นไหนที่เป็นของแต่งแท้ที่มาจากศูนย์ก็สามารถระบุมาได้คลิปนี้กุ้งพาดูประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ